อ๋อม สกาวใจ เป็นปลื้มน้องจอมทัพให้โชคถูกลอตเตอรี่ 44 ใบรับทรัพย์เต็มๆ อ๋อม สกาวใจ เป็นปลื้มเดือนนี้มีโชครับทรัพย์สำหรับคุณแม่อ๋อม สกาวใจ พูนสวัสดิ์ให้ลูกชาย น้องจอมทัพหยิบลอตเตอร์ก่อนหวยออกงวดวันที่ 16 มิถุนายน 64 โดยได้ซื้อไปทั้งหมด 24 ใบ เท่านั้นยังไม่พอยังได้ลองซื้อหวยผ่านเว็บกองสลากอีก 20 ใบ ซึ่งงวดนี้บอกเลยว่ารับทรัพย์ไปเต็มๆ โดยอ๋อม สกาวใจได้โพสต์รูปภาพโชว์ลอตเตอรี่ทั้งหมดที่ซื้อ 44 ใบพร้อมกับแคปชั่นเผยว่า งวดนี้มาอีกแล้วแหววเจ้าพ่อจอมทัพให้เลข 17 ถูกทั้งหมด 44 ใบ ช่วยแม่ค้าลอตเตอรี่ซื้อ 24 ใบ และเป็นครั้งแรกที่แม่อ๋อมซื้อในเว็บกองสลากคองสลากซื้อ 20 ใบใน ราคาใบละ 80 บาทคะ โอนเงินเร็วได้รับยอดเต็มๆไม่หักเลย แอดมินน้องเตยก็ดูแลดีมากๆ เดี๋ยวจะซื้อทุกงวดเลยค่ะ ประทับใจสุดๆ เรียกว่า น้องจอมทัพหยิบหวยได้แม่นมาก 44 ใบถูกเลขท้าย 2 ตัวเลข 17 นั่นเอง